ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชภร channel จ้า มื้อนี้จะรีวิวสินค้า บ่ได้อัพไปอัพลง YouTube หลายมื้อเลย สินค้ามาใหม่จ้า เก้าอี้แดง เก้าอี้แดงมาใหม่ตัวละ100กว่าบาท อันนี้เก้าอี้พับ เก้าอี้พับ สั้นว่าง สั้นเหล็ก สั้นยาง สั้นเขามุม อันนี้ที่ตักขยะ หม้อซึ้งมาใหม่ เพิ่มเติมพี่น้อง พลาสติกก็มาใหม่คือกันเพิ่มเติม เพิ่มเติมอันไหนมันหมด จะพาไปดู สินค้ามาใหม่ จะพาไปดูสินค้ามาใหม่จ้า คู่ถังก็มาใหม่เด้อจ้า อันละ20 บาท 30 บาทก็มี 20ฮอด60 บาทพุ่นละถัง คู่ถัง กะละมัง กะละมัง อันนี้พลาสติก คู่พลาสติกกะละมัง ถาดก็มาใหม่อันละ20กว่าบาท อันละ30 บาท เนาะ สินค้ามาใหม่ มาอัพให้เบิ่งสินค้ามาใหม่จ้า ถังเล่นน้ำเด้อพี่น้อง ถังเล่นน้ำ สมัยนี้มันบ่มีโอ่งมังกรก็เลยได้ถังเล่นน้ำ ไปหาโอ่งบ่ได้ก็เลยซื้อถังมาไว้ให้เด็กน้อย ซื้อไปเล่นน้ำ ไปนำรถนำหยัง ใส่น้ำไปเล่นน้ำนำรถ อยากได้ถังเล่นน้ำเด้อพี่น้อง ที่ร้านโอเคช็อปบ้านแก้ง ขายสินค้าทุกอย่างทุกราคา ร้านโอเคช็อป ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดบ่ได้ก็เบิ่งใน YouTube ของช่องรัชภร channel เด้อจะฝากเลยเด้อจ้ะช่องรัชภร channel ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้นำแน่เด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า ถังอันละ100กว่าบาท มีถังน้อยถังใหญ่อันละ100กว่าบาท ถึงกับ200ลิตร 500-600 บาท พลาสติกก็มาใหม่ กระตา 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 ตาขายดีดี ทันได้เอาออกจากถุงอยู่พี่น้อง ก็คิดว่าสิบ่เอาออกจากถุงดอก มันจั่งบ่เปื้อน เขาว่า เอาไว้จั่งซี้แหละ จั่งบ่เปื้อน อันที่งมก๋วย นั่นก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว มาใหม่เหมือนกัน ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่เครื่องปรุง ให้เบิ่งสินค้ามาใหม่ ถังใส่น้ำ พลาสติกทุกอย่างทุกแนว อยากได้หยังก็มาเลือกเบิ่งเลือกชมเอาเด้อพี่น้อง ที่ร้านโอเคช็อปบ้านแก้ง ร้านโอเคช็อปบ้านแก้ง ขายสินค้าทุกอย่างทุกราคา ช่องรัชภร channel เสียมก็มีเสียมน้อยเสียมใหญ่ เสียมไปขุดจุจีก็มีพี่น้องเอ้ย ขาวๆ เสียมน้อยเสียมใหญ่ มันมีควายงัวเดี๋ยวนี้ จุจีก็หลายๆ ข้อยไปนาเมื่อวาน โอ้ย มีจุจี แต่เก่าบ่มีเด้ นี่มีจุจี อันนี้กรงใส่หนู ดักหนู กรงดักหนูพี่น้อง กะละมัง กะละมังน้อย กะละมังใหญ่ แต่เล็กถึงใหญ่ เข่งก็แต่น้อยฮอดใหญ่พี่น้อง แล้วแต่สิเลือกเอา จอบตัวนี้ขาวขาวพี่น้อง มันขาวดีคัก ได้ทั้งด้าม 100 กว่าบาทพอซื้อ จะให้ดูสินค้าไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ ดูสินค้าไปเรื่อยๆ กระถางดอกไม้ก็เพิ่มเติมมาอยู่คือกัน อันนี้ร่ม ร่มกันแดด พวกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดมันเฮ็ดกอยนั่นล่ะ มันร้อนแดด กันได้ทั้งลมทั้งฝน ที่มันมีประโยชน์คัก 100 กว่าบาทพอซื้อ อันมีเต็นท์แม่ค้าอยู่เด้อ อันร้านโอเคช็อป เต็นท์แม่ค้า 3 คูณ 3 1,000 กว่าบาท หาซื้ออยู่ไสบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง 3 คูณ 3 พัน สีแดง 1,000 กว่าบาท แม่ค้าแม่ขาย อัน อยากได้ไปกางขายของ แม่ค้าแม่ขายอยากได้ไปกางขายของ 3 คูณ 3 เต็นท์ 3 คูณ 3 สีแดง 1,000 กว่าบาท พอซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย สั่งลาซาด้ามันบ่ได้เด้อ 1,000 กว่าบาทนี่ เสียมใหญ่ก็มี ก่นกะปู เสียมน้อยเสียมใหญ่ก่นกะปูค่ะ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดอยากได้ถังน้ำไปเล่นสงกรานต์ อันละ 100 กว่าบาท ถังน้ำไปเล่นสงกรานต์ อันนี้ถังขยะ อันละ 30 กว่าบาท จะให้ดูสินค้าไปเรื่อยๆ ขะแยงพี่น้อง ขะแยง เสือกเขียว เสือกอิหยัง หม้อนึ่ง กระถางน้อย เตาก็มีเตาน้อยเตาใหญ่เด้อพี่น้อง อยากได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เตาน้อยเตาใหญ่ เตาใหญ่อันละ 300 บาท เตาฟืน 150 อันนี้ไปใส่กะปู ถุงมีซิปมันเฮ็ดมาใหม่ ขุดไปใส่กะปู ใส่กบใส่เขียดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา สำบายสำบาย มีซิปรูด เก้าอี้แดงตัวละ 100 กว่าบาท ซึ่งก็เพิ่มเติมอยู่เด้อพี่น้อง ซึ่งก็ขายดีดี ก็เป็นนึ่งลูกชิ้นขาย นึ่งซาลาเปา อันนี้เครื่องมือช่าง เครื่องมือช่าง เครื่องมือช่าง ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องรัชภร channel เด้อจ้ะ ขายสินค้าทุกอย่างทุกราคา ร้านโอเคช็อป EP นี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า